โดนจะโด จะโดช่อนไม่รู้ โอ้ช่อนครับหน้าช่อนใหญ่ ช่อนละ ช่อนครับนะนะ มาแล้วครับ ช่อนครับ ช่อนของเล็กๆ กกคอไปเลยสิครับนะนะ มาแล้วครับผม แต้มที่สองครับนะ ช่อนตัวดีครับ นี่ นี่ครับช่อนตัวดีครับผม เห็นไหมฮะ ย้อนแสงนิดๆครับ ช่อนตัวดีอะ ครับวันนี้มาเช็คหมายก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้น่าต่อกับอีกคลิปหนึ่งครับผม มาเช็คหมายครับผม ตัวสวยตัวสวย จังหวะที่ผมหันไปแล้วมันขึ้นพอดีนะ นี่ ไม่หลันก้อนทิ้งไว้อะ มาแล้ว ช่อนช่อน นี่ครับช่อนน้อย จังหวะจิบแล้วลงพอดีอะ ชมแต้มต่อไปนะครับนั่นนะ โดนครับนะ นิน ปนินปนิน ตัวใหญ่อยู่กัน โอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์โบ้เลย ลอกกลางเป้าไปเลย โอ้โห แต่ตัวนี้ใหญ่ครับจะไปขีดได้ เจ็ดแปดขีดได้ครับนี่ ให้ดูตัวครับนะ ใหญ่ ใส่โบ้เลย นี่ งามๆครับน้องๆงามๆดูไซส์ โดนครับนะ โดนครับ โดนแล้วครับ โอ้โห แต่ใหญ่ครับตัวนี้ อ้วนมากครับ เผื่อเยอะไปหน่อยนะ เกือบขาดครับ ไซส์ โอ้โหครึ่งโลกว่าแน่นอน ให้ดูตัว อ้วนเลยครับผมเนี่ย ปลาที่อ้วนมากครับ ชมแท่นต่อไปครับนะ แท่นที่สองครับ อ้วนตุ๊บสุดยอดครับผม ตัวแรกอยู่นู่นไง ตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะ โอ้โห เดินมามีปลานิลนะ นี่มันลอยหัวอยู่นะ แต่เราจะกลับไหมวะ นี่ลอยอยู่มุมขวามือ โดนนะครับ นี่ครับผม เกือบผิดขนาดเผื่อเยอะนะนะ อ้วนมากครับผม เห็นในน้ำตัวนิดเดียวนะ เห็นน้ำนึงก็ตัวรุ่นสามนิ้วครับ ดูไซส์ โอ้โห นี่ ไซส์ใหญ่ครับ ดูไซส์ครับผม เจ็ดแปดขีดได้ตอนนี้ ราว โอ้โห เกือบผิดเหมือนกัน ขนาดเผื่อเยอะนะ แต่น่าจะ ไม่ถึงถ้าอ้วนมากครับผม หรือมันหกหกเจ็ดขีดได้ ดูไซส์อะ ไซส์สวยครับ ก็เป็นปลานิลของหลอดนะครับผม นิลของหลอด อ้วนมากครับนะดูดิ ท้องเป่งนะ แต่ที่สามครับผม แจ๋วเลยพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยครับผม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอ้วนสุดๆครับผม นี่ครับผมไซส์ ไซส์สวยครับ ชมแต้มต่อไปครับนะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานรวมของเราวันนี้กันครับผม มาได้มาชั่วโมงครับผมสามแต้มครับผม ไซส์งามๆนะครับไซส์โบโบ้เลยครับนะนะ ก็ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับนะนะ